พบกับเจ้าชินชินล่า สัตว์เลี้ยงน่ารักจากเทือกเขาแอนดีส ที่เต็มไปด้วยความน่ารักและความอัจฉริยะ ชินชินล่ามีชื่อเสียงด้านขนฟู ละเอียด นุ่มนวลเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นธรรมชาติของพวกมัน ที่ช่วยให้มันอยู่รอดในอากาศหนาวเย็น ชินชินล่าสองสายพันธุ์หลักคือ ชินชินล่าแอนดีส และชินชินล่าเสือ พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่สูงและแห้งแล้งในอเมริกาใต้ เช่นเปรู บราซิล และชิลี ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมัน ในปัจจุบัน ชินชินล่าได้รับความนิยมเป็นสัตว์เลี้ยง เพราะความน่ารักและขี้เล่นของมัน แต่ก็ต้องดูแลอย่างละเอียด เนื่องจากขนของพวกมันต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันขนหลุดร่วง ชินชิลล่านั้นมีขนที่หนาแน่นและละเอียดอ่อน จึงไม่ควรอาบน้ำด้วยน้ำ เพราะอาจทำให้ขนเสียหาย แต่ควรทำความสะอาดด้วยแปรงขน และให้พวกมันอาบทราย เพื่อทำความสะอาดตามธรรมชาติ พวกมันเป็นสัตว์ที่ออกกำลังกายได้ดี ซึ่งต้องการพื้นที่ให้วิ่งเล่นและปีนป่าย การดูแลอย่างเหมาะสมจะทำให้พวกมันมีอายุยืนยาวได้มากกว่า สิบ ปี ถ้าคุณกำลังมองหาเพื่อนที่น่ารักและสนุกสนาน ชินชินล่าอาจเป็นทางเลือกที่ดี แต่ก็ต้องเข้าใจและดูแลพวกมันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้พวกมันมีความสุขในบ้านของคุณ